สวัสดีค่ะ วันนี้ยายพรจะพามาดูบ้านนะคะ ที่ว่าจะปูกระเบื้องนะคะ ค่ะ นี่นี่หน้าบ้านนะคะ มีช่างผู้หญิงนะคะนี่จะมืดหน่อย ข้างในนี้ค่ะปูกระเบื้อง ปูกระเบื้องนะคะกระเบื้องปูเสร็จเดี๋ยวจะถ่ายตรงนี้ให้ดูข้างนี้ข้างนี้ข้างนี้จะชัดค่ะ นี่ปูกระเบื้องเสร็จแล้วนะคะ ตรงนี้ปูกระเบื้องเสร็จแล้ว ไปนี้ แล้วก็นู่นแฟนยายพรกำลังจะ ขูดแล้วก็ทาสีค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ กระเบื้องนะคะ ปูกระเบื้องเสร็จแล้วค่ะ ฝั่งนี้ปูกระเบื้องเสร็จแล้ว แต่ว่าในห้องนู้นยายพรยังไม่ได้ปูกระเบื้องนะคะ แฟนยายพรกำลังทาสีนั่นค่ะ ทาเองค่ะ แล้วก็ อืมหลานสะใภ้ มาช่วยทาสีค่ะ นี่หลานสะใภ้นะคะ ช่วยทาสีค่ะ แต่เห็นเขาไหลฮัลโหล หลานสะใภ้ค่ะ น่ารักนะคะ ช่วยทุกอย่าง ไม่เคยเกี่ยงงอนค่ะ คนนี้ช่วยดีดี ค่ะช่วยค่ะ แต่ยายพรเป็นเจ้าของบ้านไม่ได้ทาเลยค่ะ นั่งหลับ นี่หลานสะใภ้ไปช่วยทาสีค่ะเราจะขูดแล้วก็เราจะทาสีใหม่ค่ะ แล้วก็แฟนอยู่ทางโน้นค่ะแฟน ค่ะแต่กระเบื้องยายพรก็ปูแบบนี้ ค่ะเป็นแบบนี้นะคะ กับทางนี่ยายพรจะถ่ายทางเข้าประตูบ้านมานี่นะคะ นู่นแล้วก็ประตูหลังบ้านค่ะ กระเบื้องปูเสร็จแล้วแต่เราก็ทาสี ยังเหลือจะทาสีค่ะ อ๋อ นี่ช่างนะคะ ช่างคุณแม่ค่ะ <laughs> ช่างทาสีค่ะ ช่าง <laughs> ช่างส่งผัวเมียนะคะ อายุเยอะแล้วล่ะค่ะ อายุหกสิบหกปีนะคะ คุณแม่อายุหกสิบหกปีค่ะ แล้วคุณพ่อช่างนู้นก็อายุจะแปดสิบแล้วล่ะค่ะ ที่ทำบ้านยายพรนะคะ นี่ค่ะ ก็ปูกระเบื้องเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ทำความสะอาดนะคะ แล้วหน้าบ้านยังไม่ได้ปูค่ะ หน้าบ้านอย่างนี้
偷学千里我紧啊，
หาว
通这是
หาว
通是。
หาวนี่ค่ะ เก่งมากค่ะ นี่สองผัวเมียค่ะ นี่ ช่างใหญ่ค่ะ นี่ค่ะ อยู่ข้างนอกนั่งข้างนอกนะคะ แล้วเราก็ยายพรก็จะถ่ายอยู่ในบ้านค่ะ ปูกระเบื้องเสร็จแล้วกระเบื้องจะเป็นสีออกขาวๆชมพูชมพูนะคะ หลานสะใภ้ก็ขยันขยันช่วยตลอดนะคะ ยายพรนั่งดูค่ะ เพราะว่าเรา แก่แล้ว ให้สาวๆเขาทา ดูการทาของเขานะขยัน สาวจีนนะคะ สาวไต้หวันเนี่ย หลานสะใภ้คนโต เดี๋ยวแฟนเขาบอกว่าเลิกงานแล้วจะมาช่วย เด็กคนนี้ถึงไหนถึงกันค่ะ มีน้ำใจแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ยายพรไปไหนก็เรียกเขาค่ะ เพราะว่ารถยายพรมีแต่ลูกชายขับไป ที่ทำงานแล้วก็หลานสะใภ้ถ้ามีอะไรก็เรียกเขาได้ แล้วก็เขาบอกว่าเขาจะมาช่วยอาเขาถู เอ่อ ทาสีนะคะ ยายพรนั่งดู <laughs> คิดถึงนะคะ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำคลิปเลยค่ะ โอ้ยมืดลงไม้ค่ะค่ะมืดค่ะ แล้วห้องนู้นก็ยังไม่ได้ทำนะคะ ห้อง นี่ดูบันไดนะคะ บันไดขึ้นไป
咱若见著拢早久，
伊个我用淡用淡薄仔这一个就好啊。
伊伊就打噗噗无啊，打噗噗的
บันไดแล้วก็ บันได ขึ้นไปชั้นสอง
淡薄仔一条啊，
我有淡薄仔，算是淡薄仔。
你哪打的呢？哦？
无啦，这这是彼个咧，乌白粉、乌白膏呢。啊，都油乌油卡彼一寡一寡蜘蛛丝，共油油清气就好啦。
这个
我也无蹛伫咧厝内啦，
伊伊共你，哎呀，这比较
无啊，
伫咧。
你你传传去泰国看
นี่ห้องครัวยายพรเก่านะคะ นี่ค่ะ ของปิดไว้ค่ะ เพราะว่าเราฝุ่นมันเยอะนะคะ แล้วต่อไปเราก็จะไปอยู่ห้องนู้น ห้องนู้นจะเล็กหน่อย เดี๋ยวไปดูกัน เดี๋ยวพาไปดูข้างนอกนะคะ
啊，传转来啊，看介绍看一下。
了，看泰国遐有有欲做的无？啊，过来共传一个西风皮啊！
啊，传一个啊，介绍一个。
呀，介绍他在泰国要不要盖房子啊？
อ้าว นี่ค่ะ
哎，
ฮะ
那那个西那个头家叫你共传一个，
อ๋อ
看泰国有没有人要盖房子，叫他。
ก็บอกว่าใครจะจ้างคนไต้หวันไปทำบ้านก็จ้างได้นะคะนู่น
对对对对。
帮我传一下，看介绍看有没有一个介绍个女朋友给我。
要改传一下，这个是老板。那是他介绍个女朋友，你阁有讲剩三年海势尔，阁有法度，
แกบอกว่าให้ติดต่อสาวๆให้แกคนหนึ่งค่ะ
对不对？啊，较有有人欲做无？
呀，
เมียอยู่นู่นนะคะ
泰国遐有啦，有人欲做，
คนไต้หวันเขาก็ชอบพูดเล่นนะคะ
啊，有人欲做厝，啊，欲过好，
犹会现该看看咧啦，
นี่อายุเจ็ดสิบ
啊，
犹会现该看看。
จะแปดสิบแล้วค่ะ
哦，啊，若十几
看看咧，阁唱歌唱三明海势予听。
นี่ช่างค่ะช่างสองคนผมเมียค่ะ นู่นอายุหกสิบหกเมียอายุหกสิบหกแฟนแกอายุเจ็ดสิบแปดสิบแล้ว
我泰国啊，泰国做工课彼阵，伫遮工工厂就不多去啊，啊，工厂会使啊。
นี่แฟนยายพรค่ะ นี่ค่ะ ดูบ้านเข้าไปในบ้านนะคะ อันนี้ อันนี้ก็คือปูกระเบื้องเสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ แต่ว่าตรงนี้ไม่ได้ทำนะคะ หน้าบ้านยังไม่ได้ทำค่ะ
有无？有啊，有我有
เดี๋ยวเรา
无。
เราไปหาอาก่อน
这边是讲恁泰国的哦，
อ่ะ อ่ะ
啊，
กะจิไก่
我一摆哦。
อันนี้สีดำนะคะเนี่ยเนี่ย สวัสดีค่ะ อาจิมนะคะ นี่น้อง น้องสะใภ้พ่อนะคะ น้องสะใภ้อา อาสะใภ้ค่ะ นี่อาสะใภ้ อืม พ่อปู่ยายพรนี่มีพี่น้องห้าคนลูกชายค่ะ นี่คนที่สี่ลูกสะใภ้คนที่สี่ของ ของพ่อของคุณปู่ค่ะ นี่เขามีแต่ตัวสูงๆค่ะ ลูกชายเขานี่ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบค่ะ ร้อย ร้อยแปดสิบ ร้อยเก้าสิบ
棍子拿去哪里了？
สวยไหมคะ อาจิมนะสวยนะคะ
我的筷子拿去哪里？
我讲伊泰国的吼，
เดี๋ยวเจอรี่
哦。
นี่สวยไหมคะ อาจิ้มของเรา <laughs> อาสะใภ้ค่ะยายพรก็พูดไปทั่ว
我
ก็พูดเล่นเลอะเทอะไปค่ะยายพรอ่ะ
讲伊泰国的哦，
<laughs> นานๆจะ
啊，
อย่างละค่ะ
听有哦。
ร้านสะใภ้จะผสมสีนะคะเนี่ยดูการผสมสีของคน
嗯。啊，去了。
ไหนค่ะโตอ้วนปุกลุกนะคะวันนี้แค่นี้นะคะ เอาบายบายเลย ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เอาอีกนิดนึง อันน่า